นายเอกจึงวานให้พ่อบ้านน้อยหาไส้แกะล้างแล้วสักสองสามอันมาให้ แล้วนำก้อนหินมาหนึ่งก้อนเพื่อจำลองให้ดู ด้วยการนำไส้แกะชิ้นหนึ่งมาวางแล้วให้พระเอกช่วยกดนายเอกนำก้อนหินมาทุบท่าหัวท่านเหลียงกระแทกมุมโต๊ะโดยตรง รอยเลือดต้องกระจายตัวเป็นรูปพัดตามที่เห็นเมื่อครู่แล้วจำลองปีเสียหักกระแทกหน้าผากขวาให้ดู ด้วยการให้พระเอกถือก้อนหินไว้ที่หน้าผากขวา หากท่านเหลียงยืนอยู่แล้วโดนกระแทก รอยเลือดจะแตกต่างออกไป ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่ทั้งสองคนยืนอยู่นายเอกกำลังสงสัยการกระจายของรอยเลือดเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แบบที่หนึ่งและตำแหน่งปีเสียอยู่นอกขอบเขตของการเกิดรอยเลือด ด้านพระเอกขอตัวไปเปลี่ยนชุดที่เหลือไส้แกะที่กระเด็นใส่ตัว นายเอกรู้สึกพระเอกดูตึงๆใส่ที่เมื่อครู่นางลงมือหนักไปหน่อยเลยรีบตามไปง้อพระเอกเลยสั่งให้นางเช็ดตัวให้เขาเพื่อไถ่โทษ ที่นางทุบเขายังกับของไม่มีชีวิตเมื่อครู่ แล้วทำหน้าโหดยังไม่หายโกรธตีเนียนให้นายเอกแต่งตัวให้ แต่พระเอกยังไม่หายเกรี้ยวกราดอยู่ดีนายเอกเลยดึงพระเอกมาจุ๊บนายเอกออกมาจากห้องพักพระเอกบังเอิญได้ยินประมุขน้อยและพ่อบ้านน้อยพูดเรื่องขมิ้นเล่ใจถึงม้าของใต้เท้าเหลียงที่เกือกม้ามีบางอย่างติดอยู่คล้ายขมิ้นใต้เท้าเหลียงน่าจะเกี่ยวพันกับคดีนี้ แต่ติดตรงที่เปิดโลงดูไม่ได้นายเอกวางแผนไปสืบดูตอนดึกถือโอกาสหาดูว่าเหลียงฟงได้ทิ้งเบาะแสร่องรอยเกี่ยวกับคดีเผาไปเหลียงไว้หรือไม่ ตอนดึกพระเอกปลอมตัวเข้าไปในจวนตระกูลเหลียงเพื่อหาเบาะแสบางอย่าง และพบนายเอกก็ปลอมตัวเข้าไปหาความจริงเช่นกันนายเอกค้นเจอเทียบป๋ออยู่ในตู้และเทียบอื่นๆที่มีชื่อเสียงอีกมากมาย ที่เหลียงเฟิงสะสมไว้พระเอกมองดูก็รู้เป็นเทียบเลียนแบบ ของจริงจะมีลายมือที่แท้จริงของผลงานส่วนใหญ่ถูกเก็บไว้ในวังนายเอกยังพบเอกสารฉบับหนึ่งซึ่งมีรายชื่อในนั้น แต่มีเสียงคนกำลังเดินมา จึงไหวตัวหาที่ซ่อนแต่เท้าเหลียงสั่งพ่อบ้านให้เตรียมฝังศพพ่อของตนโดยเร็วที่สุด แล้วเข้าไปในห้องหนังสือเพื่อหาของบางอย่าง แต่หาไม่พบจึงได้แต่ก่นด่าพ่อของตนพระเอกคาดว่าแต่เท้าเหลียงอาจเป็นฆาตกรฆ่าพ่อตัวเอง ถึงได้รีบฝังศพเร็วขนาดนี้แถมขัดขวางไม่ให้นายเอกเปิดโลงศพตรวจสอบคงกลัวเจอหลักฐาน ก่อนนายเอกจะมาที่ห้องหนังสือ นางไปดูด้วยขาม้าของใต้เท้าเหลียง พบคราบขมิ้น เลยพบข้อพิรุธทำไมขาม้ามีคราบขมิ้นติดอยู่ ทั้งที่ฝนตกไม่หยุดตั้งแต่เที่ยง คราบขมิ้นมาจากที่ใดกันแน่จึงตกลงกับพระเอกต้องหาทางเปิดโลงศพให้ได้ก่อน พระเอกสังเกตแต่เท้าเหลียงคงต้องการของบางอย่างของเหลียงเฟิงมากถึงรีบร้อนเข้ามาหาเช่นนี้เน่จึงคิดหาทางใช้ประโยชน์จากความต้องการของใต้เท้าเหลียง ด้วยการให้ใต้เท้าเหลียงเปิดโลงออกด้วยตัวเอง วันต่อมาประมุขน้อยนำกล่องที่ทำจากเหล็กนิลมาให้ตามที่นายเอกต้องการ นอกจากใช้กุญแจไม่ว่าจะดาบหรือกระบี่ ก็ฟันแทงเปิดของสิ่งนี้ไม่ได้ แล้ววางประมุขน้อยและหรูซวงออกโรงต่อ ให้พ่อบ้านตระกูลเหลียงบอกใต้เท้าเหลียงว่าพ่อบ้านเหลียงพบของมีค่าในกล่องที่พ่อของใต้เท้าเหลียงทิ้งไว้ให้ ตัดภาพไปที่พระเอกและเหล่าสหาย ไปเคารพหลุมศพแม่ทัพจางอี้หา ระหว่างทางพระเอกนั้นถึงตอนทำศึกหงกู่ ตอนนั้นสะพานถูกน้ำซัดพังกองหนุนข้ามมาไม่ได้ พระเอกเลยให้ทหารตามแม่ทัพจางมาสมทบ แต่สุดท้ายพระเอกกลับต้องสูญเสียพี่ชายอย่างแม่ทัพจางที่ยอมพลีชีพในสนามรบ หลังจากเคารพหลุมศพแม่ทัพจาง พระเอกเจอกับพี่สะใภ้ที่มาที่นี่เช่นกัน ขณะจางฮูหยินกลับ นายเอกเห็นจางฮูหยินมีอาการแพ้ดอกไม้ที่วางเคารพหลุมศพแม่ทัพจาง สาวใช้จางฮูหยินนำยาผงที่ทำขึ้นพิเศษออกมาทาให้แก้คัน ตอนดึกที่เท้าเหลียงติดกับแผนนางเอกแอบเปิดโลงศพพ่อของตนค้นหากุญแจเปิดกล่องนายเอกและเหล่าสหายบุกเข้ามาใช้โอกาสนี้ไขคดีการตายของท่านเหลียง พร้อมกับนำปี่เสียมาเทียบที่รอยบนหน้าศพ พบว่ามีร่องรอยถูกทุบ3ที่บาดแผลไม่เหมือนกัน และมีรอยคล้ายจันเสี้ยว1รอยดูจากระดับการจางของรอยฟกช้ำน่าจะเป็นรอยฝีมือคนร้ายนายเอกพบแหวนหยกบนนิ้วมือท่านเหลียงจึงถอดออกมา แล้วพุ่งเป้าไปที่ใต้เท้าเหลียงว่าเป็นคนฆ่าพ่อตัวเองใต้เท้าเหลียงปากแข็งไม่ยอมรับนายเอกเลยถามงั้นท่านกลับถึงจวนวันไหนใต้เท้าเหลียงยืนยันตนกลับมาถึงวันเดียวกันกับที่พวกนายเอกมาที่จวนนายเอกเลยงัดม้าของใต้เท้าเหลียงมาเป็นหลักฐาน ด้วยคราบขมิ้นที่ติดขาม้าใต้เท้าเหลียงอ้างหลายวันมานี้ชาวสวนสมุนไพรตากขมิ้นกันให้ควักทั้งในและนอกเมือง ไม่แปลกที่ตนจะขี่ม้าไปเหยียบติดมา นายเอกแย้งวันที่ท่านกลับจวนมาฝนตกทั้งวัน ชาวบ้านกับสมุนไพรตากแห้งขึ้นหมดม้าจะไปเหยียบโดนได้ไง ใต้เท้าเหลียงตีหน้าซื่อหลายวันมาแล้วเขาจำไม่ได้หรอกม้าเหยียบโดนตอนไหน ก็เข้าทางนายเอกหลายวันนี้ฝนตกตลอดมีแค่วันที่ท่านเหลียงตายที่ท้องฟ้าแจ่มใส เว่ยเหยียนสมทบอีกแรงตามคนเลี้ยงม้ามาแล้วม้าขาเจ็บหลายวันมานี้อยู่ที่จวนตลอดใต้เท้าเหลียงบอกตนกลับก่อนวันหนึ่งจริงๆเพื่อกลับมาจัดการธุระของจวน แต่ไม่ได้เข้าจวนทันที พร้อมกับเตือนนางเอกจะตั้งข้อหาขุนนางใหญ่ต้องมีหลักฐานแน่นหนานายเอกเลยเอ่ยปากบาดแผลของท่านเหลียงอยู่ด้านขวาของหน้าผากยังไงก็ยืนยันได้ว่าคนร้ายถนัดซ้ายขณะเดียวกันพระเอกโยนแหวนหยกไปที่ใต้เท้าเหลียงใต้เท้าเหลียงใช้มือซ้ายรับแหวนทันทีพระเอกจึงยืนยันได้ว่าใต้เท้าเหลียงถนัดซ้ายจริงนายเอกดึงแหวนหยกคืนท่านน่าจะคุ้นเคยกับแหวนนิ้วโป้งนี้ดีแล้วยื่นให้ดูชัดๆคนร้ายคงรีบร้อนลงมือเลยเช็ดรอยที่ติดแหวนวงนี้ไม่สะอาดแล้วขอดูนิ้วโป้งซ้ายของใต้เท้าเหลียงพบว่ามีสีผิวต่างกันเป็นสองสีแสดงว่าสวมแหวนติดนิ้วมานานพอนำแหวนเข้าไปสวมที่นิ้วใต้เท้าเหลียงก็พบว่าปิดรอยผิวสองสีที่ต่างกันได้พอดีเป๊ะใต้เท้าเหลียงเริ่มสติแตกตอนไม่ได้อยากฆ่าคนแค่พลั้งมือไป นายเอกสั่งคนจับตัวใต้เท้าเหลียงแล้วเข้าไปดูศพผู้ตายอีกครั้งก็พบเสื้อผ้าที่ผู้ตายใส่ตอนตายถูกเปลี่ยนพ่อบ้านบอกเป็นธรรมเนียมของที่นี่ต้องเผาทิ้งตอนนำศพไปฝังบนเสื้อผ้านายเอกสังเกตเห็นมีผงยาติดอยู่ใกล้ๆคราบเลือดหรูซวงพบว่ามีกลิ่นยาไปจืดแต่ที่เหลือนางไม่รู้ว่ากลิ่นยาอะไรนายเอกสอบถามพ่อบ้านเพิ่มเติมก็ไม่พบว่าท่านเหลียงจะมีโรคประจำตัวด้านจางฮูหยินรู้ว่าพี่ชายถูกจับข้อหาฆ่าพ่อเลยรีบวิ่งมาหาพระเอกขณะจางฮูหยินแซงเป็นลมพระเอกมองเห็นที่ข้อมือพี่สะใภ้มีรอยบางอย่างก็แอบสงสัยตัดภาพไปที่นายเอกสอบปากคำใต้เท้าเหลียงกับเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้นด้วยความว่าใต้เท้าเหลียงมีปากเสียงกับพ่อด้วยความโมโหเลยพลั้งมือผลักพ่อล้มกระแทกมุมโต๊ะแล้วนำปี่เสียทุบไปที่หน้าผากพร้อมกับยืนยันว่าทุบแค่ครั้งเดียวพระเอกขว้างจดหมายฉบับหนึ่งที่พ่อของใต้เท้าเหลียงเขียนไว้ให้ใต้เท้าเหลียงดูแล้วถามเหตุการณ์ตอนนั้นที่เขียนในจดหมายคืออะไรใต้เท้าเหลียงดูแล้วก็ร้อนใจ มันเป็นความลับของพ่อเขากับเสนาบดีเลยเราอ้างว่าตัวเขาไม่รู้เรื่องนี้พระเอกไม่เชื่อไว้ถึงเมืองหลวงจะสอบสวนอีกทีแล้วเรื่องก็ร้อนไปถึงหูอินอ๋องพระเอกต้องการรื้อคดีเก่าสืบเรื่องศึกของกูเลยสั่งมือขวาให้รีบไปจัดการเก็บกวาดเบาะแสทุกอย่างให้เรียบร้อยอย่าให้พระเอกพบร่องรอยอะไรอีกเพื่อไม่ให้แผนทุกอย่างที่วางมาพังพินาศ นายเอกสงสัยสองรายที่ยังระบุไม่ได้คาดว่าคนร้ายน่าจะมีถึง2คนพระเอกเอะใจเลยถามหรูซวงเรื่องสมุนไพรที่ใช้ทำผงยาแก้คันจากสมุนไพรที่หรูซวงบอกทำให้คนร้ายอีกคนน่าจะเป็นจางฮูหยินพี่สะใภ้ของพระเอกนายเอกจึงรีบไปหาจางฮูหยินขอดูถุงหอมที่นางพกติดตัวหรูซวงพบว่าเป็นสมุนไพรรักษาโรคผิวหนังและมีผงชาผสมอยู่อีกอย่างก่อนหน้านี้ฮูหยินเคยบอกเพิ่งรู้ตอนเช้าว่าพ่อตายแต่ทำไมจางฮูหยินถึงไปที่เกิดเหตุก่อนมีการทำความสะอาดคราบเลือดของผู้ตายจางฮูหยินเลยถามหาหลักฐานที่นายเอกมากล่าวหาว่านางไปที่เกิดเหตุนายเอกนำชุดที่ผู้ตายใส่ตอนตายออกมาพบผงยาอยู่บนเสื้อมาจากถุงหอมของจางฮูหยินและมีผงชาตกใส่คราบเลือดทั้งที่ตอนนั้นท่านเหลียงโดนพี่ชายจางฮูหยินทุบแล้วแต่ยังไม่ตายหลังจากนั้นจางฮูหยินแอบเข้าไปที่ห้องหนังสือแทนที่จะช่วยท่านเหลียงกลับใช้สองมือนำปี่เซียะทุบซ้ำไปที่หน้าผากจึงเกิดรอยใหญ่กว่ารอยก่อนหน้านี้ที่พี่ชายนางทุบจางฮูหยินยอมรับสารภาพนางคือฆาตกรฆ่าพ่อตนเองด้วยความที่นางเคยมอบถุงยันให้แม่ทัพจางสามีของนางตอนไปทำศึกของกูพอเขาตายของใช้ที่นำติดตัวไปทำศึกถูกส่งกลับคืนที่บ้านพร้อมกับถุงยันที่เคยมอบให้ไม่กี่วันก่อนจางฮูหยินบังเอิญพบจดหมายเลือดในถุงยันจึงรู้ว่าแม่ทัพจางสามีของนางถูกคนทำร้ายพระเอกอ่านดูจดหมายแม่ทัพจางรบสุดกำลังอยู่3วันเร่งขอทัพหนุนก็ไม่มาสักทีคาดว่ามีคนสมคบคิดกับข้าศึกเขาไม่อาจรอดกลับไปได้พระเอกกำจดหมายแน่นแม่ทัพกองหนุนในตอนนั้นก็คือเหลียงเฟิงพ่อของจางฮูหยินจางฮูหยินมารู้ที่หลังพี่ชายของนางก็เป็นฆาตกรมีส่วนเกี่ยวข้องกับพ่อของนางในเรื่องศึกครั้งนั้นนางบังเอิญได้ยินพี่ชายเถียงกับพ่อไม่กี่วันก่อนเรื่องแต่งตั้งรองเจ้ากรมทหารได้ขอให้พ่อช่วยคุยกับใต้เท้าเหลยให้แต่คุยกับพ่อไม่ลงตัว จางฮูหยินเลยแอบได้ยินพี่ชายหลุดปากพูดถึงใต้เท้าเลยว่าสมรู้ร่วมคิดกับทหารข้าศึกจนตระกูลเหลียงต้องยอมสละชีวิตน้องเขยอย่างแม่ทัพจางทิ้งไว้ในสนามรบแถมพ่อยังพูดกับพี่ชายว่าแม้แต่นางที่เป็นลูกสาวที่ถูกเก็บมาเลี้ยงเขาก็ยอมทิ้งเพื่อให้พี่ชายได้ตำแหน่งใหญ่โตและพ่อยังย้ำกับพี่ชายเรื่องที่พี่ชายเขียนจดหมายไปหาใต้เท้าเลยเป็นการส่วนตัวจะให้คนคนนั้นร่วงรู้ไม่ได้พระเอกอยากรู้คนที่ท่านเหลียงเอ่ยถึงคือใครจางฮูหยินก็บอกไม่ได้เพราะพ่อและพี่ชายของนางไม่ได้เอ่ยชื่อแซ่และฐานะของคนคนนั้นแล้วขอร้องให้พระเอกหาตัวคนร้ายที่ซ่อนตัวอย่างลับๆมาชดใช้ให้กับแม่ทัพจางสามีของนางที่ตายไปอย่างไม่เป็นธรรมจากนั้นนางใช้มีดปลิดชีพตัวเองต่อมาพระเอกไปที่คุกพบว่าเหลียงเฉิงถูกฆ่าปิดปากไปแล้วพระเอกหารือกับนางเอกเขาสงสัยมานานแล้วว่าศึกของกลุ่มมีอะไรไม่ชอบมาพากลพอมาได้ยินพี่สะใภ้พูดจึงยืนยันได้ที่พระเอกคิดถูกต้องแล้วแต่พยานอย่างเหลียงเฉิงดันถูกฆ่าปิดปากไปซะก่อนนางเอกเปิดเผยกับพระเอกนางกำลังสืบคดีเผ่าไปเหลียงอยู่นางพบว่าจดหมายร่วมมือกับข้าศึกของหัวหน้าเผ่าไปเหลียงถูกปลอมขึ้นซึ่งมีแต่เท้าเลยเหลยเจิงเป็นคนดูแลคดีนี้พอนางเห็นจดหมายของเหลียงเฟิงจึงสงสัยว่ามีความเกี่ยวข้องกับคดีของเผ่าไปเหลียงจึงตัดสินใจมาที่ชานเมืองนี้เพื่อหาเบาะแสเพิ่ม พระเอกนึกถึงใบรายชื่อและภาพคัดลอกลายมือ ที่พบที่จวนของเหลียงเฟิงพร้อมนางเอกคืนนั้น เหลียงเฟิงอาจเป็นคนปลอมจดหมายนั้นขึ้นมาเลยไปตรวจสอบที่จวนอีกรอบพ่อบ้านตระกูลเหลียงนำหีบออกมาให้พระเอกดู ข้างในมีผลงานที่ท่านเหลียง สั่งให้คนไปรวบรวมมาจากหลายแห่งเมื่อ7 ปีก่อน ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เผ่าของนางเอกถูกฆ่าล้างบาง และผลงานเหล่านี้คัดลอกโดยบัณฑิตที่ไม่มีชื่อเสียง รวมถึงมีใบบันทึกรายชื่อบัณฑิตเหล่านั้นในเอกสารนายเอกจึงรีบร้อนจะไปสอบถามบัณฑิตพวกนั้น องครักษ์มือขวาได้รับคำสั่งจากพระเอกให้ส่งทหารไปสอดแนมคนที่ปฏิบัติตามคำสั่งในคดีเผ่าไปเหลียงณตอนนั้นเพราะพบเบาะแสที่เกี่ยวข้องในโจรตระกูลเหลียง และน่าจะเกี่ยวข้องกับคดีเผ่าไปเหลียง และไม่แน่ว่า อาจเกี่ยวพันกับการสิ้นพระชนม์ของฮ่องเต้องค์ก่อน ขณะที่นายเอกจะเรียกพระเอกไปกินข้าวแต่ได้ยินองครักษ์คุยกับพระเอก มือขวารู้แค่ว่าบุตรีของหัวหน้าเผ่าหายตัวไปณตอนนี้ก็ยังหาไม่พบ ด้านนายเอกจำเสียงนี้ได้เราย้อนไปเมื่อ7 ปีก่อน หลังจากคนในเผ่าถูกฆ่าล้างบาง มีนางที่รอดมาได้จึงลงไปหลบในบ่อน้ำ นางจำเสียงนั้นได้แม่นยำถึงตอนนี้ และคิดว่าเป็นเสียงของคนที่ฆ่าพ่อแม่นาง ตัดภาพกลับมา พระเอกสั่งให้มือขวาหาตัวนางเอกให้พบนางเอกได้ยินก็ปักใจเชื่อไปแล้ว พระเอกนี้เองที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังฆ่าล้างบางเผ่าของนาง มีหน้าเมื่อเช้าถึงถ่วงเวลากะทำลายหลักฐานไม่ยอมไปหาเบาะแสจากบัณฑิตตามใบบันทึกรายชื่อเล่มนั้น ตอนนี้ยังจะหาตัวนางให้เจอแล้วฆ่าทิ้งอีกนายเอกเลยชักดาบออกมาจะบุกเข้าไปฆ่าพระเอกแก้แค้นให้เผ่าของนาง แต่เอาเข้าจริงก็ฆ่าไม่ลง แล้วบอกพระเอกให้เรื่องระหว่างเราจบลงแค่นี้ไม่มีอะไรต้องค้างคากันอีก พระเอกโดนทิ้งให้งงนี่ทำไมนางถึงคิดฆ่าตัวเขา พอลองคิดดูดีๆก็เริ่มเอะใจ ทุกครั้งที่นางพูดถึงคดีเผ่าไปเหลียง มันจะดูเศร้าๆ หรือนางจะเป็นบุตรีคนเดียวของหัวหน้าเผ่าไปเหลียง ที่หนีรอดไปได้ ตัดภาพไปที่นางเอกตามหาบัณฑิตตามรายชื่อแต่ก็ยังไม่ได้เรื่องอะไร ระหว่างนั้นบังเอิญเจอพระเอกและเหล่าสหาย ทุกคนโน้มน้าวให้นางเลิกโกรธพระเอกได้แล้ว แต่นางยังคงเมิน พระเอกจะเดินไปอุ้มนางเพื่อไปปรับความเข้าใจ เลยรู้ว่านางเข้าใจผิด คิดว่าเขาคือฆาตกรฆ่าล้างเผ่าไปเหลียง และนางยิ่งปักใจเชื่อไปใหญ่ เพราะดันคิดว่าเสียงที่นางได้ยินเมื่อ7 ปีก่อน คือเสียงของคนที่รับคำสั่งมาจากพระเอกอีกที พระเอกรีบอธิบาย ตอนนั้นคดีเผ่าไปเหลียงมีข้อพิรุธมากมาย และเป็นเรื่องใหญ่มีอุบายเต็มไปหมด เขากลัวจะมีความลับซ่อนอยู่และส่งมือขวาไปขัดขวาง แต่ปรากฏว่าไปถึงช้าเกินไปเผ่าไปเหลียงเกิดเรื่องซะก่อน แต่นายเอกยังคงไม่เชื่อ พระเอกเตือนสติ เขารู้แล้วว่าตอนนี้นางคือบุตรีของหัวหน้าเผ่าไปเหลียง หากเขาเป็นฆาตกรจริง เขาลงมือฆ่านางแล้ว จะได้ไม่มีคนคอยสืบคดีนี้อีก นายเอกไม่แน่ใจยังไงศึกคดีหงกูกับคดีเผ่าไปเหลียงก็เชื่อมโยงกัน พระเอกอาจเก็บนางไว้เพื่อใช้ประโยชน์ก็เป็นได้ พระเอกไปไม่เป็น ที่แท้เขาก็เป็นแค่คนชั่วและโหดร้ายในสายตานางมาตลอด จากนั้นพระเอกเลยเสนอเงื่อนไขที่2กับนาง ขอสืบคดีเผ่าไปเหลียงกับนางเอก เพราะไม่เพียงวิธีนี้ที่จะพิสูจน์ได้ว่าตนเองบริสุทธิ์ นางเอกยอมรับเงื่อนไขที่2ของพระเอก